สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพลอยจะมารีวิวเครื่องชงกาแฟของสตาร์บัคนะคะ คุณแม่ได้เป็นของขวัญวันเกิดจากคุณน้าค่ะ มาดูกันเลย ทาดา
หอมหอมมาก
เป็นเม็ดอย่างนี้เลย
นี่ไงนี่เป็นคาเฟ่เวโรนา
ของสตาร์บัค
Roasty Sweet Dark Cocoa
นี่เป็นอย่างนี้เลย
โอ้หอมหอมหอมอาราบิก้า อันนี้ใส่ลงไปเดี๋ยวเราลองบดสักหน่อยนึงก่อน
มาใส่เลยใส่เลยใส่เลย ปิดฝาค่ะ
ไม่เคยใช้นะคะไม่ใช่เป็นคนกินกาแฟด้วยแต่ส่งกาแฟมาให้
อันนี้ก็คือเคยใช้มาแล้วนะ เหมือนจะไม่ชอบ คุณแม่มาถือกล้องหนูขอบด
ไม่แม่บดก่อน
แง่ โอเคหนูบดรอบที่สอง
นี่ใส่นี้ลงไป หมุนหมุนลงมายัง นี่ตรงนี้มีให้ดูให้ลง
โอ้ยผูพับผูพับเนาะ
หมดยัง หมุนหมุนกันไปหมุนหมดหรือยัง เราต้องถอดอันนี้ก่อน แล้วดึงนี้ออกมาหมดยัง ยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังไม่หมด
มือใหม่คุณยายก็ตั้งใจดู
ดูแล้วมองไม่เห็นนะเห็นดำที่สีเลย
ใส่ลงไปอีก หมุนหมุนปลากินไหมกาแฟ
ปกติของกระบอกเปลี่ยนใส่น้ำแข็งไม่ได้
เปลี่ยน อ๋อ
ปากมันแคบ
งั้นเดี๋ยวเอากระบอกอันนั้นอันเยติมันเปิดตู้สีขาว
แม่หนูขอทำบ้าง
หนูขอทำมากหนูขอทำมากเปลี่ยนกล้องก่อนนะคะ หมุนน้องพอต้องตั้งให้มันตรงสิวางกับพื้นแล้วก็ตั้งให้มันตรงจับตรงนี้ หมุนจับตรงนี้
เป็นได้เหมือนกัน
หมุนหมุนหมุนเข้าไป
พอได้กินยากจังเนาะ
มาดู
มันหอมไหมหอมไหมดมสิ
โอ้ยเดี๋ยวกลัวเม็ดมันเข้าจมูก
มันไม่มีเม็ดแล้วนะนี่มันจะมีแต่ผงใช่ไหม
ก็นั่นแหละ
ไหนมันออกมาเป็นไง
หอมมากหอมเหมือนกาแฟของสตาร์บัคเลยอ่ะ
นี่ออกมาแล้ว
ไหนดูซิได้เยอะไหมล่ะ
ได้นิดนึง
อันนี้ก็คือนะส่งอุปกรณ์กินกาแฟมาให้เลยนะ
อ๋อหน่อยเดียว
อันนี้เป็นอุปกรณ์การดริปนะคะทำยังไงไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยทำดู
มีช้อนมาให้ด้วย
อ๋อนี่ออกมาเป็นแบบนี้น้องพลอยแบมือสิแบมือสิว่ามันออกมาเป็นแบบนี้
เหมือนคอกาแฟ
อันนี้เป็นกาแฟที่ผ่านการบดแล้วนะคะจากเครื่องบดโอ้นี่หอมไหม
เอาไปขัดตัว
หอมไหมยังสิอันนี้มันยังเป็นกาแฟที่ยังกินได้อยู่ หอมหอมอ่ะปาดม
อ่าจะเอามีด
อ่ะ เทกลับขึ้นมา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะให้ยายเมาส์ลองกินกันนะคะ
หายเอ็นเดอร์พรุ่งนี้ค่อยไปโรงเรียน
บดให้เสร็จบดให้เสร็จ
มา
หอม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 
แล้วเวลาชงแล้วเอาอะไรกรองอ่ะ
นี่ไงเอาใส่นี่
เอาใส่นั่น
แล้วก็แสมลง
แล้วก็ใส่น้ำร้อนแล้วรอให้มันหยดไปติ้ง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 
โอ้ช้าช้า
หมุนเข้าไปหมุนหมุน
จะกินพรุ่งนี้ต้องบดด้วย
เฮ้ยทุ่มหวานแล้วเว้ย
หิวหิวแล้ว
ทุ่มหวานแล้วเว้ย
หมดไปก็หิวไป โอเคพอก่อน